วัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมอมอวอลเลย์ อย่างที่เราทราบกันเลยนะครับว่าแชมป์โลกในปีนี้ 2022 ก็คือทีมเซอร์เบียนั่นเองครับ ซึ่งเขาก็ได้กลับประเทศของเขา แล้วก็ได้ออกรายการสัมภาษณ์นะครับ งานนี้ฟังแล้วชื่นใจมากๆครับ นักกีฬาคนเก่งของเซอร์เบียอย่างโยเล่กับโบชานะครับ ก็ได้มีการอวยยศสาวไทยในรายการสัมภาษณ์ที่เขาได้ไปออกด้วยนะครับ ซึ่งโบชาก็ได้มีการพูดถึงทีมไทยนะครับว่า พวกเรามักจะกลัวไทยนิดหน่อย พวกเขามักเล่นกันได้อย่างแตกต่าง พวกเขาเล่นกันได้รวดเร็วว่องไว กระโดดไปทุกที่ ยิงบอลไปทุกทิศทาง และโยเล่ก็ได้พูดถึงทีมไทยว่า ตาของฉันต้องคอยจับลูกบอลอยู่ทุกด้าน เหมือนมีบอลสามลูกเลยนะครับในสนามเมื่อเล่นกับทีมไทย ซึ่งทีมไทยมีความอ่อนหวานและน่ารัก นี่ก็เป็นการให้สัมภาษณ์ล่าสุดของนักกีฬาแชมป์โลก 2022 ที่ได้มีการอวยยศสาวไทยในรายการที่ในประเทศของเขาเลยนะครับ ซึ่งฟังแล้วก็น่าปลื้มใจแทนสาวไทยจริงๆครับ สกิลของสาวๆของเราก็ย่อมไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับ ที่ทำให้แชมป์โลกอย่างเซอร์เบียถึงกับต้องอวยยศแบบนี้ สุดยอดมากๆเลยครับสาวๆ พัฒนากันต่อไปนะครับ